ด่วนจับตามหกรรมพายุเรียงคิวเข้าถล่มไทยปริมาณฝนเพิ่มขึ้นและอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันทำการแรกของสัปดาห์ครับ สิบห้า กันยายนครับเผลอแป๊บเดียวครับก็เดินทางมาถึงช่วงกลางเดือนกันยายนเป็นที่เรียบร้อยครับ พื้นที่ใดที่ยังรอฝนอยู่ครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ไปครับก็จะมีปัจจัยฝนกลับมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ สิบห้า ลากยาวถึงช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับก็พบว่า ในวันนี้พรุ่งนี้ครับ สิบห้า สิบหก กันยายนหลายพื้นที่ยังคงมีฝนชุกได้นะครับปัจจัยหลักๆในช่วงนี้ก็ยังคงเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บวกกับแนวร่องมรสุมครับที่เลื่อนพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคอีสานถึงแม้ว่าฝนจะไม่ได้ตกครอบคลุมในหลายพื้นที่นะครับ แต่ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ ในบริเวณพื้นที่ที่แนวร่องมรสุมพาดผ่านครับ แต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้บางพื้นที่บางแห่งครับโดยเฉพาะทางด้านภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับในช่วงวันสองวันนี้ ส่วนบริเวณภาคใต้นั้นฝนก็จะกลับมาเพิ่มโดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมนะครับฝั่งอันดามัน เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนส่วนมากครับ และก็หลังจากนั้นครับในช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ทั่วไทยจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับปริมาณฝนก็จะกลับมาสะสมเป็นห่วงที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันนะครับในช่วงนี้ก็เนื่องมาจากจะมีมรสุมกำลังแรงขึ้นครับ จากการเหนี่ยวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำครับที่จะมีการก่อตัวทางด้านทะเลจีนใต้ตอนล่างในช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นี้ครับแล้วก็จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างๆ ผ่านบริเวณทางด้านภาคตะวันออกครับ ที่ติดกับทางด้านประเทศเขมรครับ เป็นลักษณะของกลุ่มฝนขนาดใหญ่ครับตกมาแบบชุกๆแช่ๆนานๆครับจะมาแบบน้ำแบบเนื้อเต็มๆนะครับในชุดนี้ โดยจะปกคลุมไทยอย่างต่อเนื่องครับจนถึงช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับจากข้อมูลณขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ครับก็จะแช่อยู่บริเวณภาคอีสานหลายวันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับข้อมูลฝนในชุดนี้นะครับก็จะลากยาวตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมไทย แล้วก็จะมีช่วงฝนลดลงนะครับช่วงประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นครับ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปก็จะมีฝนชุดใหญ่กลับมาปกคลุมทั้งสี่ภาคตอนบนอีกครั้งครับจนถึงช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับโดยจะมีฝนทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ครับส่วนบริเวณภาคเหนือภาคอีสานฝนจะเบาบางลงนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน แต่หลังจากนั้นครับในช่วง ยี่สิบเจ็ด ครับไม่ต้องรอนานครับจะมีว่าที่พายุใหญ่ครับขึ้นมาบริเวณเวียดนามตอนบน จะผ่านบริเวณทางด้านประเทศลาวแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ อาจจะเข้าสู่บริเวณทางด้านภาคอีสานตอนบนนะครับดูจากข้อมูลแล้วก็เส้นทางณขณะนี้มีโอกาสเจอแบบชุกๆเต็มๆครับเป็นพายุลูกที่สองนะครับลักษณะของลูกสองนี้ครับก็ถือว่าเป็นพายุค่อนข้างใหญ่ครับพี่น้องค่อยมาติดตามข้อมูลกันต่อไปนะครับเพราะว่าอันนี้ข้อมูลยังอีกไกลครับแต่หากข้อมูลเป็นไปตามนี้ก็น่าเป็นห่วงครับก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ สิบห้าถึงยี่สิบ กันยายนครับโดยในช่วงแรกครับ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนทางด้านตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานนะครับฝนก็ยังคงลดลงในขณะที่ประเทศไทยครับยังคงมีฝนเพิ่มขึ้นและก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากแนวร่องมรสุมครับยังคงพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคอีสานตอนล่างครับ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับที่พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทยครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันตอนบนก็จะมีกำลังปานกลางครับ โดยทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนทางด้านทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ สำหรับในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายนครับบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล แล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับจะมีฝนกลับมาตกหนักบางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ครับบริเวณภาคตะวันออก และก็ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากแนวร่องมรสุมครับจะพาดผ่านอยู่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณอีสานตอนล่างครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทย และบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังกลับมาแรงขึ้นครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร ทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับสิบห้ากันยายนครับ โดยในวันนี้หลายพื้นที่ฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ โดยบริเวณภาคเหนือครับวันนี้ฝนก็กระจายได้มากอยู่นะครับแต่ก็ยังคงเน้นชุกทางด้านตะวันออกและตอนล่างของภาค ภาคอีสานครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นได้เกือบทั่วทั้งภูมิภาคครับ ภาคกลางภาคตะวันออกครับวันนี้ฝนก็กระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับมีโอกาสตกชุกได้บางแห่ง ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนก็กลับมาเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งครับในวันนี้ฝนก็ตกไม่เป็นเวลาเวลาเท่าไหร่ครับบางพื้นที่บางแห่งก็จะตกมาได้ตั้งแต่เช้านะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นตกในช่วงบ่ายค่ำและก็ดึกเป็นหลักนะครับในวันนี้มาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากมีลุ้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง ตากพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมแปรปรวนพัดได้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองกระจายเพิ่มมากขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญขอนแก่น ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ วันนี้เรียกได้ว่ามีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากครับวันนี้ก็มีลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรี สระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา ปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับทางด้านกาญจนบุรีและก็ราชบุรีด้วยครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ มีลุ้นครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรา ชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมจะแปรปรวนพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็แจ้งเตือนตั้งแต่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกบางแห่งครับวันนี้ก็ลุ้นตั้งแต่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส โดยตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปนะครับลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ